ไม่ได้แจ้งแม่เอาไปของเอซี่
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมช่างบิ๊กครับผม
เราบ่มีเอซี่
คนผู้เก่าซ่อมรถคือเก่าพี่น้องมาดูวันนี้ครับสำหรับเจ้า อี ซี หก นะครับคันนี้ลูกค้ามาด้วยอาการเวลาเลี้ยว แล้วพวงมาลัยเอ้ยเวลาเลี้ยวรถแล้วมีเสียงดังที่ด้านหน้านะครับ ด้านเบ้าโช้คบนด้านหน้านะครับ ที่เราทำการตรวจเช็คแล้วนะครับมีอันนี้ก็คือเป็นตัวโช้คหน้าที่เราถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือเวลารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มันจะมีอาการดังปึ๊ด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 นะครับเลี้ยวก็คือตัว ที่ทำให้เสียงดังนะครับ เกิดจากตัวไหนนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเบ้าบนนะครับ เบ้าลูกบน ตัวเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือของใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะที่ยังดีนะครับ เบ้าบนไม่เสียนะครับ นี่ก็คืออาการอย่างนี้ ตัวนี้ก็คือเบ้าบนที่เสียนะครับ คือของเก่านะครับ คือคือเบ้าบนมันสุด มันสิสุดโตลงไปนะครับ เวลาเลี้ยวนี่ครับ ดูความสูงใส่กันเลยครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่ว่ากระสุดคือเก่านะครับ อันนี้อันนี้ของใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือต้องนูนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตัว ลูกปืนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาฝาบนมาหน่อยหนึ่งเออ พอ ลูกยางมันสุดนะครับบาดนี้ พอมันสุดลงไปแล้วนี่ครับ มันลงมาสีกันมาเบียดกันนะครับ กับฐานสปริงนะครับ นี่ครับ เงาแวบเลยครับนี่ สองฝั่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือ ลูกยางตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยซ้ายขวานะครับ โช้คมันจะหมุนนะครับ มันจะมีลูกปืนมันจะหมุนได้พอมันหมุนนะครับ คือลูกยางตัวนี้มันซุดลงมาแล้วมันมาสีกันนี่ครับ นี่ตำแหน่งมันนะครับ ที่มันเบียด ก็อันนี้อันใหม่มาแล้ว แล้วก็ยางหุ้มเพลาขับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนที่มีเสียงหอนนะครับ ก็จะมีลูกปืนล้ออีกหนึ่งรายการนะครับคันนี้ที่ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็รับครบจบที่นี่เช่นเคยนะครับ อี สี่หก นะครับ อาการเลี้ยวมีเสียงดังนะครับ นี่ฮะตัวนี้ครับเป็นเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหกสูบนะครับ ก็รับครบจบที่นี่เช่นเคยกับผมช้างบิ๊กซ่อมรถคือเก่าเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ